โมดูลที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นการส่งงานที่มอบหมาย ที่คุณครูผู้สอนมอบหมายให้ วิธีทำก็คือเรานักเรียนนะคะ เป็น student ก็ต้องทำการ login student นี่ก็จะเป็น S login สถานะ student เข้า edmodo.com นะคะ แล้วก็ login student เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเข้ามานักเรียนก็จะเข้ามาในห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนการสร้างห้องเรียน Free Social Learning ทีนี้ตอนนี้เรามีบทบาทนักเรียนอย่างตอนนี้นักเรียนเราจะมาส่งงานนะคะ ที่คุณครูมอบหมายไว้ เดี๋ยวก็ขอตัวอย่างก็จะมาส่งงานโมดูลที่ 2 นะคะ โมดูลที่ 2 ส่งงานโมดูลที่นี่โมดูลที่ 5 เราจะส่งงานโมดูลที่ 2 ขั้นตอนก็คือค่ะคลิกที่ Open เลยนะคะ คุณครูบอกว่าให้ศึกษาเนื้อหาวิดีโอฝึกปฏิบัติแล้วก็ให้ส่งลิงก์จากกระดาน Padlet นะคะ ก็ Open พอเข้ามาเสร็จนะคะ มันจะมีไฟล์ Attach ให้เราคลิกที่ Attach File Link from Web นะคะ ตรงนี้เราก็จะไปเอาลิงก์ที่เราส่งงานใน Padlet มาก็ Ctrl C Copy นี่นะคะ แล้วก็เป็นลิงก์คลิกวางเสร็จแล้วเราก็ทำการ Attach เสร็จจะแสดงชื่อเว็บไซต์ที่ตามที่คุณครูมอบหมายว่าให้ส่งลิงก์ใช่ไหมคะ Turn in assignment แล้วก็ Turn in อีกครั้งหนึ่ง เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยในการส่งงานในโมดูลที่ 2 ในฐานะผู้เรียนนะคะ เรากลับไปที่ Home เข้ามาในห้องเรียนเราอีกครั้งนะคะ ในงานที่เราทำการส่ง เมื่อกี้คือเราส่งในโมดูลที่ 2 นะคะ โมดูลไหนที่ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โมดูลที่ส่งแล้ว โมดูลที่ 2 4 โมดูลที่ 2 ก็จะแสดงข้อความ view submission นะคะ view submission แต่ถ้าโมดูลไหนที่ยังไม่ส่ง ก็จะขึ้นเป็นยังไม่ได้เปิดเข้าไปส่งงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการส่งงานของผู้เรียน อย่างตอนนี้เราเป็นบทบาทผู้เรียนมีงานที่จะต้องส่งทั้งหมด 16 โมดูล ถ้าโมดูลถัดไปจะต้องส่งก็คลิกที่ Open เหมือนเดิมนะคะ Attach File แล้วก็ลิงก์ แต่ในกรณีที่ว่าเราเอาไปประยุกต์ใช้กับผู้เรียน อาจจะสั่งให้เด็กทำงานทำ mind map ทำไฟล์ PowerPoint ก็สามารถที่จะเด็กสามารถที่จะคลิกส่งไฟล์ตรงนี้ได้นะคะ เขาก็จะไปเอาไฟล์จากเครื่องเข้ามาส่งในห้องเรียน หรือแม้กระทั่งว่าสามารถที่จะ create สร้างงานด้วยโปรแกรมที่มันอยู่ในตัว edmodo ได้เลยนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นการส่งงานตามที่มอบหมายก็คือตัว assignment นั่นเอง สรุปอีกครั้งก็คือในห้องเรียนนะคะ เราเข้ามาในห้องเรียน เราจะเห็นงานที่คุณครูมอบหมายไว้ ก็ให้คลิกที่ Open ก็จะมาที่มีเมนูว่าสามารถที่จะ attach แนบไฟล์ต่างๆได้นะคะ หรือว่าสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาตรงนี้ได้สำคัญที่สุดนะคะ เราจะตรวจสอบ เด็กจะต้อง attach ไฟล์นะคะ แล้วจะต้องทำการคลิก turn in แล้วก็ turn in ถ้าเด็กไม่ turn in ก็จะแสดงรายชื่อว่ายังไม่ได้ส่งงานนะคะ โอเค ทีนี้เราจะกลับไปดูที่ status teacher นะคะที่เมื่อมีผู้ส่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยู่ใน teacher โมดูล 2 ตอนนี้มีผู้เรียนส่งมาแล้ว 8 submission เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็น status ผู้สอนของคุณครู ใครส่งมาก็จะเห็นว่ามีคนส่งงานเข้ามากี่คนนะคะ คุณครูคลิกเข้ามา คนที่ turn in นี่ค่ะ คนที่ turn in จะแสดงรายชื่อฝั่งนี้นะคะ แสดงรายชื่อ แล้วถ้ายังไม่ turn in 21 คน เขาก็จะโชว์รายชื่อ นี่คือในระบบหน้าจอของครูผู้สอนนะคะ และอันนี้จะเป็นหน้าจอของผู้เรียนสำหรับคลิปที่ 15 นะคะ เป็นการส่งงานที่มอบหมาย นี้ก็ลองเอาไปปรับยุกต์ปรับใช้ในห้องเรียนของคุณครูนะคะ